เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โจทย์แถมมาแบบเร็วๆ โจทย์มันจะเป็นชื่อว่ากิจกรรมท้ายบท 3 รหัสภาพปริศนา รหัสภาพปริศนานะกำหนดให้ตัวอักษรภาษาอังกฤษ A G I J S และ W ในความสัมพันธ์ต่อไปนี้แทนเลขโดด1ถึง9ที่ต่างกัน เลขโดดมีกี่ตัว เลขโดดมี10ตัวถูกป่ะ มีอะไรบ้าง มี0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เขาบอกว่าที่แตกต่างกันด้วยนะ แปลว่าพวกเนี้ยมันไม่ซ้ำกันถูกป่ะ โดยมีเงื่อนไขนี่มาเลย i บวก i เท่ากับ i กำลัง i i กำลัง s เท่ากับ s กำลัง i i กำลัง g เท่ากับ g กำลัง i ลบ j j เท่ากับ i คูณ s ส่วน a แล้วก็ g กำลังลบ i เท่ากับ1ส่วน w จงหาตัวเลขที่แทนตัวอักษรภาษาอังกฤษ อ่ะ เราจะไปแบบไวๆไวๆเลย จะจบบท3แล้ว อ่ะ พี่จะเขียนด้วยสีม่วงจะได้ไม่ปนกัน i บวก i ได้อะไร i บวก i ได้ 2i 2i เท่ากับ i กำลัง i แปลว่าอะไรอ่ะ2คูณ i เท่ากับ i กำลัง i i กำลัง i หมายความว่าไง หมายความว่ามี i คูณกันอยู่กี่ตัว อยู่ i ตัวถูกปะ นี่คือฝั่งขวา แต่ฝั่งซ้ายคืออะไร คือมี2คูณกับ i เฮ้ย มันจะเท่ากันได้เนี่ย นี่คือฝั่งซ้าย นี่คือฝั่งขวา มันจะเท่ากันได้ในเมื่อฝั่งนี้มันมี2อยู่ i บวก i ได้ 2i ถูกไหม 2i คือ2คูณ i ส่วน i กำลัง i คือ i คูณกันอยู่ i ตัว มันจะเท่ากันได้ แปลว่าอะไร แปลว่าฝั่งนี้มันมี2แปลว่าฝั่งนี้ต้องมี2ต้องมี2อยู่ในนั้นแน่ๆ อยู่ในฝั่งขวา การจะมี2ได้แปลว่า i ต้องเท่ากับ2 4 6 หรือ8ถูกปะอ่ะ i ต้องเท่ากับ2 4 6 หรือ8เราลองแทนไปเลย ลองแทนค่านะ i บวก i ใช่ไหม i บวก i เท่ากับ i กำลัง i แทน2สิ2บวก2เท่ากับ2กำลัง2เป็นจริงไหม2บวก2ได้4ฝั่งขวาฝั่งซ้ายได้4ฝั่งขวาได้เท่าไหร่2กำลัง2ได้4เอ้ยเป็นจริงนะต่อมา i เป็น4 4บวก4ได้8โอเคนะ4บวก4ได้8ฝั่งนี้เป็น4กำลัง4ได้เท่าไหร่4คูณ4คูณ4คูณ4ได้4 4 16 16 4 64 64คูณ4อุ้ยไปไกลแล้วนะอันเนี้ยมันไม่ใช่8แล้วต่อมาแทนด้วย6 6บวก6 กับอีกฝั่งเป็น6กำลัง6 6 6 36 6กำลัง6ได้เท่าไหร่6คูณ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 6 6 6 36แล้วคูณอีก6มันเกิน36ไปเยอะเลยไม่ได้ต่อมาแทนด้วย8 8บวก8ได้16อีกฝั่งเป็น8กำลัง8ได้ไหม8คูณ8คูณ8คูณกี่ตัวคูณ8ตัว8 8ก็64แล้ว64แล้วมันจะไปคูณ8ต่อมันก็เกิน16เพราะฉะนั้น16ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นได้ตัวเดียวคือ i เท่ากับ2เพียงตัวเดียว เรารู้แล้วนะว่า i เท่ากับ2 2คือ i ขายออกแล้วนะ2คือ i ต่อมาเราแทนข้อต่อไปเลย2กำลัง2ยกกำลัง s เท่ากับ s ยกกำลัง2ฝั่งขวาคืออะไรคือ s คูณกันแค่2ตัวเท่านั้น ส่วนฝั่งซ้ายคือ2คูณ2คูณกัน s ครั้ง อันนี้คือฝั่งซ้ายอันนี้คือฝั่งขวาถูกปะมันจะเท่ากันได้ยังไงนี่ฝั่งนี้มี2อีกแล้ว แปลว่ามันจะเท่ากันได้ฝั่งนี้ต้องมี2ฝั่งขวาต้องมี2เหมือนกันเนี่ยต้องมี2ในฝั่งขวา แปลว่า s จะต้องเป็น2 4หรือ6หรือ8ถูกไหม มันต้องมี2แต่ว่า i เป็น2ไปแล้วเพราะฉะนั้น s ไม่เท่ากับ2แน่ๆ4หรือ6หรือ8ล่ะ ถ้าเราดูดีๆนะฝั่งเนี้ยมีแค่2เท่านั้นถูกปะไม่มีเลขอื่นเลยนะมีแค่เลข2มีแค่เลข2เท่านั้นเลยแต่ว่าถ้า s เป็น4 4คือ2คูณ2อะได้อยู่ถ้า s เป็น6 6คือ2คูณ3มันมีเลขอื่นเข้ามาถ้า s เป็น6มีเลข3เข้ามาเป็นไปไม่ได้8 2คูณ2คูณ2อะได้อยู่เพราะฉะนั้น s จะเป็น4หรือ8เท่านั้น เราลองแทนค่า i กำลังs เท่ากับ4ก่อนนะกับ s เท่ากับ8 s เท่ากับ4 i ก็คือ2 2ยกกำลัง4เท่ากับ4กำลัง2ไหมหรือว่า2กำลัง8เท่ากับ8กำลัง2ไหม อันไหนเป็นจริงเราก็ลองคิด2กำลัง4สิคือ2คูณ2คูณ2คูณ2ได้4 4 2 8 8 2 16 4กำลัง2ได้16อ้าวอันนี้เป็นจริง ทำมาดูอันนี้2คูณกัน8ตัว2กำลัง8เดี๋ยวเราจัดรูปดีกว่า8กำลัง2คือ8คือ2กำลัง3ถูกไหม8คือ2กำลัง3แล้วกำลัง2มาเหมือนเดิมได้เท่าไหร่ได้2ยุบรวมกันได้2กำลัง5หรือ6เอามาคูณกันได้2กำลัง6ฝั่งหนึ่ง2กำลัง8อีกฝั่ง2กำลัง6เท่ากันไหม ไม่เท่ากัน เนาะเพราะฉะนั้น s เท่ากับ4 S เท่ากับ 4 ไปแล้วนะ ตอนนี้เหลืออะไร เหลือ A G J W ข้อนี้มีทั้ง G มีทั้ง J ยากไหมมี 2 ตัวที่เราไม่รู้ เนี่ย มี I ให้เรารู้แค่ตัวเดียว เรามาดูข้อไหนง่ายๆก่อน G เรารู้ยังยังไม่รู้ แต่ว่า I เรารู้แล้ว นี่เราทำข้อนี้ก่อน ติดกำลังติดลบทำยังไง 1 เราย้ายมันลงไปข้างล่างถูกว่าเป็น 1 ส่วน g ยกกำลัง i เท่ากับ 1 ส่วน w แปลว่าอะไร 1 ส่วน g กำลัง i 1 ส่วน w ข้างบนเป็น 1 เหมือนกันเลย จะเท่ากันได้ก็แปลว่า g กำลัง i จะต้องเท่ากับ w ด้วย แล้ว i เป็นเท่าไหร่ i เป็น 2 g กำลัง 2 เท่ากับ w g กำลัง 2 คือ g คูณ g เท่ากับ w g มีค่า g รู้ยังยัง w รู้ยังยัง แต่ว่าเรารู้เลขว่ามีเลขอะไรเหลือบ้าง เรามาดู 0 คูณ 0 เรามาดู 0 ได้ไหม g เป็น 0 ได้ไหม0คูณ 0 ได้ 0 ไม่ได้ w มันจะซ้ำ g ไม่ได้ g คูณ g ได้ w ใช่ไหม เรารู้ว่าตอนนี้เหลือเลขอะไรบ้าง สมมุติให้ g เป็น 0 เราใส่ 0 คูณ 0 เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น w จะได้ว่า w เท่ากับ 0 ไม่ได้มันซ้ำกัน ถ้า g เท่ากับ 1 ล่ะ 1 คูณ 1 g คูณ g เท่ากับ w 1 คูณ 1 ได้ 1 w ก็จะแปลว่า w เท่ากับ 1 ไม่ได้มันซ้ำกัน อ่ะ 2 ไปแล้วนะ 3 g เท่ากับ 3 3 คูณ 3 ได้ 9 แปลว่า w เท่ากับ 9 เฮ้ย ได้อยู่ทั้ง 3 ไม่มีใครเอา 9 ยังไม่มีใครเอาเหมือนกัน อ่ะ ต่อไป 4 ไม่ได้เพราะ s เท่ากับ 4 ต่อไป 5 g เท่ากับ 5 5 คูณ 5 เท่ากับ 25 เพราะฉะนั้น w เท่ากับ 25 เป็นไปได้ไหม เขาบอกว่าเป็นเลขโดด เลขโดด เลขโดดคือมีอยู่แค่ 10 ตัว 25 เป็นเลขโดดไหม ไม่ใช่ แปลว่าอะไร แปลว่าเป็นไปไม่ได้เพราะ 25 ไม่ใช่เลขโดด ลองแทนค่าไปนะ ทั้ง g เท่ากับ 6 g เท่ากับ 7 g เท่ากับ 8 แล้วก็ g เท่ากับ 9 เนี่ย จะให้ค่า w ที่เป็นเลข 2 หลัก ซึ่งโจทย์บอกว่าเงื่อนไขการเป็น w คือเป็นเลขโดด w ไม่ใช่เลข 2 หลัก w ต้องเป็นเลขโดด เพราะฉะนั้นพวกนี้จะใช้ไม่ได้หมดเลย อ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า g เท่ากับ 3 g เท่ากับ 3 แล้วก็ w จะเท่ากับ 9 อ่ะ g เท่ากับ3เรามาดู2กำลัง3เท่ากับ g เป็น3กำลัง2ลบ j j เป็นเท่าไหร่ อุ้ย รู้แล้วนะ2กำลัง3เป็น8เท่ากับ9ลบอะไร j ก็ต้องเป็น1สิ นี่ไง1ไม่มีใครเอา j เป็น1ครบยัง เหลือ a ตัวเดียว ตอนนี้เรามีอะไร g เท่ากับ3 g เท่ากับ3 i เท่ากับ i เท่ากับ2 j เท่ากับ1แล้วก็ s เท่ากับ4 w เท่ากับ9เหลือ a แค่ตัวเดียว a เท่ากับเท่าไหร่ จะจบแล้ว a เท่ากับ นี่อันนี้เรายังไม่ได้ใช้ถูกปะเราก็มาแทนค่า j เป็น1เท่ากับ i เป็น2คูณ s 4ส่วนด้วย a a เป็นเท่าไหร่1ข้างบนเป็น8ข้างล่างเป็น a ถูกไหม8ส่วน a เท่ากับ1เพราะฉะนั้น a เท่ากับ8ถูกไหมถ้าเกิดบนกับล่างเหมือนกันมันจะตัดกันได้1เพราะฉะนั้น a ได้8ข้อนี้ก็ตอบตามนี้เลยนะ โอเคเนอะเวลาคิดก็ค่อยๆคิดไปเราจะต้องแบบดูว่าฝั่งซ้ายน่ะมีอะไรฝั่งขวามีอะไรเนี่ยฝั่งซ้ายมีอะไรฝั่งขวามีอะไรมันจะเท่ากันได้ก็ต่อเมื่ออะไรอย่างเช่นอันนี้เท่ากันได้เพราะว่าฝั่งขวาต้องมีเลข2ไม่มีไม่ได้เราก็รู้แล้ว i ได้เป็นเท่านี้นะอันนี้ก็เหมือนกันต้องมีแต่เลข2ด้วยอันเนี้ยคืออันเนี้ยมันยังมี i ที่เราไม่รู้ค่าแต่ว่าอันเนี้ยมันโชว์มาหมดแล้วว่าฝั่งซ้ายอ่ะไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันมีแค่เลข2มันมีเลขอื่นไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น6เป็นไปไม่ได้ เราก็รู้แล้วไม่4ก็8แหละ เราก็ค่อยๆทำค่อยๆทำเนาะอย่างอันเนี้ยเกิดที่อะไรดู w เป็นเลขโดดไง มันจะมีบางกรณีที่ซ้ำบ้างหรือไม่ใช่เลขโดดบ้างค่อยๆคิดไปเนาะ แล้วพอได้เลขนี้แล้วเราก็ลองเอาไประบายสีดู
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจัง